ปรัชญาแห่งความรัก เดือนแห่งความรักนี้ ปรัชญามีอยู่ว่าคนเราจะรวย หรือคนเราจะจน หรือคนเราจะมีความสุข จะมีความทุกข์ เพราะ คู่หรือเพราะความรัก เพราะเหตุอะไร เขาบอกทุกๆปัญหาของคนเราเนี่ยเกิดจากความรัก ถ้าเราเลือกความรักถูก ชีวิตก็จะนำให้สู่ความร่ำรวยร่มเย็นสถาพร ถ้าเราเลือกชีวิตความรักผิด ก็จะทำให้ชีวิตพัง ชีวิตมีแต่ปัญหา มีความทุกข์ และมีโรคจิตโรคประสาทต่างๆนานาเหล่านี้ วันนี้สถาบัน Pojacademy ปีใหม่นี้เรามอบเว็บไซต์ ยูเลิฟ หนึ่งร้อยแปด เป็นเว็บไซต์แห่งความรัก เป็นเว็บไซต์ค้นหาความรัก เป็นเว็บไซต์บริหารความรัก สวัสดีครับ
ชีวิตมันยากลำบาก เจอปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ด้วยหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ